นี้พามาดูบ้านพักครูร้างนะคะ ร้างมาประมาณสี่สิบปีได้แล้วนะคะสี่สิบปีได้แล้วนะคะ แต่ข้างบนไม่รู้เป็นยังไงบ้างไม่กล้าขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเดินดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่บริเวณใต้ถุนนะคะ ใต้ถุนไม้ยังดีอยู่เลยนะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ เป็นบันไดทางขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามขั้นนะคะ บันได ขั้นที่หนึ่งพังไปแล้วขั้นที่หนึ่ง พวกลอดพวกไม้ยังสภาพดีอยู่เลยนะคะ แต่บริเวณรอบๆผุพังไปตามกาลเวลานะคะ นี่คือบริเวณข้างหลังบ้าน หน้าต่างพัง บ้านพระครูสมัยก่อนเขาทำบ้านดีนะคะ มีหน้าต่างหลายบานด้วยหลายบาน กลางคืนก็มีเสียงไม้อะไรนะถูกันอะอิดอาดอิดอาดบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า คลิปบ้านพักครูร้างนะคะ ดีนะไม่มีอะไรโผล่มาทางหน้าต่าง